สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับการเปิดกล่องสุ่มนะคะหลังจากที่เราทำ อี พี ของนินจาโอมไปนะคะก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยนะคะให้กับมาทำกล่องสุ่มอีกครั้งวันนี้นะคะเราก็ได้กลับมาทำกล่องสุ่มอีกหนึ่งครั้งแล้วนะคะแต่สำหรับวันนี้นะครับกล่องสุ่มที่เราได้ทำการ ซี เอฟ มานั้นนะครับมาจากเพจนี้เลย
เปิดเลยลูก นี่นะ คือหนูก็เห็นพร้อมลูกค้านะคะ กล่องละ เก้าสิบเก้า บาท ไซส์ไซส์ C ไซส์ใส่ไซส์ ซี แปด ทุกกล่องเลยพี่ ซี แปด อุ้ย สุด
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าราคา เก้าสิบเก้า บาทในกล่องสุ่มนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นเอ่อของกินของใช้ถูกต้องไหมนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่า เก้าสิบเก้า บาทนะครับที่เรา ซี เอฟ มานั้นนะครับจะคุ้มหรือไม่คุ้มกับเงิน เก้าสิบเก้า บาทของจริงนะครับจะเยอะเหมือนในไลฟ์หรือเปล่านะครับไปดูกันเลยครับนะครับก็มาถึงไฮไลท์ของงานเรานะฮะก็เรานะฮะทำเป็นในส่วนของการแกะกล่องสุ่มใช่ไหมวันนี้นะครับนี่แหละนะครับกล่องสุ่มของเราที่เราตั้งตารออยู่นะครับหนักนะหนักอยู่นะราคา เก้าสิบเก้า บาทนะเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าด้านในนะครับราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับจะเป็นของอะไรบ้างเก้าสิบเก้า บาทเยอะนะเอาดีๆอันแรกหมูหยอง
อ่ะอันแรกคือหมูหยองนะคะ
อันที่สองพายพายสับปะรดนะฮะนี่คืออะไรอ่ะอันที่สามนี่คืออะไรอ่ะแกกระดาษซับหน้ามันนะคะนี่คืออะไรอ่ะต่อไปสามแล้วนะอันนี้อันที่สี่นะคะสี่คืออะไรอ่ะน่าจะเป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะเป็นโลชั่นน้ำหอมเป็นครีมอะทามือแล้วมีมีน้ำหอมอะโลชั่นน้ำหอมนะคะอันนี้โลชั่นน้ำหอมโลชั่นน้ำหอม
โอ้ยแต่นี้แก
ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะแต่ตามจริงอ่ะอันเนี้ยก็คืออันนี้อันเดียวก็คุ้มแล้วนะเอาดีๆคือปอเปี๊ยะเนี้ยปอเปี๊ยะนมสดอะตามจริงมันขายอันละร้อยกว่าบาทเลยนะ
ในเซเว่นก็คืออันละร้อยกว่าบาท
อืมโอเคนะหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าอย่างที่หกอย่างที่หกคืออะไรเครื่องปั่นเหรอเครื่องปั่นเหรอไม่ใช้ยังไงอะเธอ
อ๋อนี่เหรอ
มีของเล่นว่ะ ไม่ใช่หรอ ใช่หรอ ตลกดีนะฮะ อ่ะ อันนี้ก็พายสับปะรดอีกหนึ่งอันเนาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันนั้นแล้วกันพายสับปะรดนะครับอันนี้ อันต่อไป โอ้ ปลั๊กไฟ แค่ปลั๊กไฟก็คุ้มแล้วอะแก แค่ปลั๊กไฟก็คุ้มแล้วอะ ปลั๊กไฟนี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะ เอาดีๆ ปลั๊กไฟนี่ร้อยกว่าบาทแล้วนะฮะ เนี่ย เก้าบาทนะฮะ อ่ะ คุ้ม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 บอกเลยคุ้มแค่ปลั๊กไฟก็คุ้ม แค่ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟก็คุ้มแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าสำหรับกล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทจากเพจ เอ่อ First shop นะครับ มีอะไรบ้าง และนี่นะครับก็เป็นในส่วนของกล่องสุ่มนะครับ ของทั้งหมดเลยนะฮะ ในกล่องสุ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะครับ คุ้มไม่คุ้มนะครับ ดูเองเลย